เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะทุกคนผมจะไปพิชิต rank แดง 4v4 10 ดาวเองทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ 9 ดาวนะและตอนนี้ rank จะรีแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่านะทุกคนว่ามันจะอาถรรพ์ไหมนะครับดาวสุดท้ายนะครับผม นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเซต skill ที่ผมเอาไปก่อนเลยนะครับผม โอเคทุกคนเซต skill ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทัศยะนะครับไฮยาโตะไคลอสนะครับแล้วก็เคลลี่นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวลิงนะ แล้วก็เป็น ร้านค้านะครับทุกคน เซต skill ประมาณนี้เลยทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดาวสุดท้าย10ดาวเนี่ยจะอาถรรพ์ไหมนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็ rank ใกล้จะรีแล้วทุกคนครับทุกคนอยู่ rank อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์มาไปด้วยนะครับผมโอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในคลิปกันเลยครับผม let's go มาครับทุกคนเข้ามาในเกมแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดาวสุดท้ายผมจะได้ไหมทุกคนนะครับผม นะครับมา ไปกันเลยครับผม เราจะไปดูว่าจะเจอตึงไหมทุกคน เรามาดูกันว่าดาวสุดท้ายมันจะอาถรรพ์ไหม มาดิปึ๊บ ตัวอยู่หน้านะทุกคนเอ้าแล้วทุกคนดินี่ไง คิดดาวไปหนึ่ง ดิไม่ร่วงว่ะทุกคน นะครับผม ไปครับเรียบร้อยไหมร่วงไหมร่วงหนึ่งสวยเพื่อนสวยครับอันนี้น้องผมนะทุกคนมากับน้องนะ ไปครับผม ปึ๊บสวยโอเคเหลือสองคนนะครับผม มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ไปครับ มันจะอยู่นะ ไม่ใช่ทุกคนอยู่ฝั่งนู้นนะเอ้า ขออภัยนะทุกคนช่วงนี้โทรศัพท์ไม่ค่อยติดนะเอาดินี่ไงว่าไปโดนไปโอ้โหทุกคนโดนอย่างเยอะ เอาไหมล่วงไหมเรียบร้อยล่วงหนึ่งสวยครับเพื่อน ล่วงไหมโอ้ไม่ล่วงว่ะทุกคน ตัวเดียวเอาไงล่วงไหม เรียบร้อยครับทุกคน เรียบร้อยครับผม เกมแรกก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะ ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูเกมที่2กันนะครับผม มาครับขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนะทุกคน นะครับเกมที่2มา เกมที่2ด้านนี้ ต้องหามุมเล่นทุกคน ไป นะครับผม มันเป็น ด่านที่ผมคิดว่ามัน หาเหลี่ยมเล่นยากนะ ถ้าไม่ลงข้างล่างจริงนะทุกคน ไปครับผม ผมขึ้นข้างบนแน่นอน ผมก็ชอบด่านนี้เลยทุกคนแต่ก็เล่นได้นะครับผม เอา มีตัวอยู่ข้างล่างวะ มีตัวอยู่ข้างล่างทุกคนหนึ่งตัวมันเพื่อนจะยิงอยู่ไม่รู้ล้มยังนะครับผม ผมลงไปแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนล้มมานะครับผม มันจะมีตัวอยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวผมมาชุบก่อนนะทุกคน โอเคครับผม ชุบก่อน เรียบร้อยสวย เอาแล้วเพื่อนข้างบนล้มไป เอาไงดีครับทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้โห ผมโดนข้างหลังว่ะทุกคน วิ่งไม่ทัน ไม่เป็นไรนะผม พลาดด้วยนะครับเกมนี้ เล่นยากนะทุกคนด่านเนี้ย นะครับผมถ้าเล่นต้องเล่นแบบ หาเหลี่ยมเล่นเพราะเหลี่ยมมันเล่นยากมากนะครับ คิดไม่เป็นไรนะผม คนเดียว เดี๋ยวเพื่อนคนเดียวนะทุกคนเพื่อนจะไหวไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวเพื่อนยิงลงไปหนึ่งนะเหลือสอง เพื่อนจะไหวไหมแต่ไม่น่าไหวนะทุกคนเลือดเหลือแค่นี้ เพื่อนไหวไหมไม่ไหววะทุกคนเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยไปแล้วนะครับเพื่อน เกมนี้นะ จะไหวไหมทุกคน ด่านนี้แล้วนะ ไปครับผม ด่านนี้ผมว่า ขึ้นอยู่กับมุมเล่นแล้วนะ ไปครับผม เซต skill ที่ผมออกมาเนี่ยมันดีเลยทุกคนนะครับไคลอสมันยิงแรงด้วยนะครับผมแล้วบวกไฮยาโตะเลยนะถึงจะโดน nerf ไปแต่ก็ยังใช้ดีเหมือนกันนะครับผม นะครับแล้วบวกเคลลี่นะครับ ยิงแรงเหมือนกันนะทุกคน ไปครับผม มันจะมีตัววิ่งไหม น่าจะมีนะทุกคน นี่ไงทุกคนมาละ นะครับน้องผมวิ่งไปก่อน ผมรอบวกฮะมาแล้วครับเอ้ายิงไม่โดนเอาไงมาดิโอ้ทุกคนโอ้โหผมร่วงก่อนวะ เสียดายว่ะทุกคนมันโดนผมโดนครบด้วย นั่นไงโอเค ชุบผมละเรียบร้อยดีครับชุบลงๆอย่างนี้น้องผม เรียบร้อยไป โอเคเหลือ2-2แล้วทุกคนจะไหวไหมมาดูกันนะครับผม เสียดายนะครับทุกคนเมื่อกี้ ยิงไม่ตายนะครับผมโอเคตอนนี้นะครับ มันจะเหลืออยู่1คนลงมาเพื่อนเรียบร้อยไหม เอ้าเพื่อนยิงลงเป็น1เหลือเอาลงมา2เหลือ1-1แล้วทุกคนเพื่อนจะไหวไหม นะครับเพื่อนจะไหวไหมทุกคน โอเคไม่โดนนะทุกคน เพื่อนจะไหวไหม เหลือตัวเดียวนะเพื่อน ตัวเดียวจะไหวไหมเพื่อน เหมือนเพื่อนจะหามุมลงนะ ดูโดนไปสวย176อะไรเพื่อนโดดมาเลยระวังนะเพื่อน นะครับผม เหมือนเพื่อน หามุมเล่นในบ้านนะ โอเคตอนนี้นี่นะทุกคนรอลุ้นกันว่าเพื่อนจะได้ไหมนะครับ ตัวน่าจะอยู่ข้างบนนะครับทุกคน ตัวน่าจะอยู่ข้างบนนะทุกคน ถ้าไม่ลงมานะก็น่าจะโดนวงบีบตายนะทุกคนแต่รอดูนะครับผมเสียเปรียบทั้งคู่ทุกคนแต่ขึ้นอยู่กับใครมีเลือดนะ โอเคใครจะได้นะครับผม พันยาเนี่ยเพื่อน โอเคทุกคนชนะโอ้แล้วเพื่อนเลือดเหมือนน้อยเดียวนะผม ชนะนะครับผม 2-1 ละ เกมเมื่อกี้ผมพลาดไปหน่อยนะทุกคนขออภัยด้วยนะครับผม มาครับ ตอนนี้ขอเป็นโทก้อนเลยละกันนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวซื้อโทก้อนไปนะ โอเคทุกคนได้โทก้อนมาแล้วนะผม โทก้อนนี่ถ้าใน 4v4 โคตรแรงนะทุกคน ถ้าเล่นดีนะครับ แรงมากนะครับผม มาเรามา ซื้อของ buff ก่อนนะครับผม โอเค ได้มาแล้วทุกคน นะทุกคน ไปครับ เหมือนด้านนี้จะมีนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนนะเฮ้ยเอาไงวะ โอ้โหแล้วน้องผมโดน โอเคผมพันยาก่อนนะเอาเลยเพื่อนผมโดนด้วย เหมือนจะเหลือตัวเดียวนะ ปึ๊บเรียบร้อยล่วงเรียงหนึ่งครับผมสวย ยืนเนาะชุบน้องก่อนนะผมโอเคยืนชุบโล่งๆเลยนะทุกคนประตูไม่เห็นนะ ไปครับผม มาล่วงล่วงไหมล่วงหนึ่งครับผมเลยอีกหนึ่ง นี่อีกตัวโคตรอีกตัวล่วงสองครับเรียบร้อย สวยจัดนะครับผม แล้วกดโกรธใส่ด้วยนะทุกคน ไปครับเกมสุดท้ายนะครับทุกคน จะไหวไหมมาลุ้นกันนะครับผม โอเคเอาเป็นกอซ่ามานะครับผม ซื้อก่อนนะ แนะนำว่าเอาไคลอสไปใน 4v4 เนี่ย เล่นซื้อเห็ดบ่อยๆนะทุกคนมันยิงแรงมากนะครับผม หรือไม่จะเปลี่ยนจากไฮยาโตะ ก็เป็นมิเกลก็ได้ครับมันจะยิงเจาะเกาะได้ตลอดเลยเวลายิงศัตรูล้มนะครับทุกคน ไปครับ ยิงไม่แตกอ่ะไป มาทุกคนเกมสุดท้าย จะเป็นยังไงครับผม แต่ผมว่าน่าจะมีตัวนะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามีตัวหรือเปล่าทุกคนไม่มีนะยังไม่เห็นนะ โอเคเดี๋ยวผมอ้อมกันได้ยินเสียงละ นั่นไงทุกคนมาละ มาแล้วนี่ไงเอาไว้เรียบร้อยไหมไม่แตกอุ้ยเอาเอ้ยทุกคนมาดิ ล่วงหนึ่งสวย ลงไปหนึ่งครับผมข้างในอีกหนึ่ง มาดิโอ้โหทุกคนดูไปหน่อยเดียว โอ้กดรัวเลย นี่ไงทุกคนเอาเฮ้ยทุกคนติดโอ้มาดิเรียบร้อยโอ้โหล่วงไปอีกหนึ่งครับผมสวยตัวเดียวเลยตัวซ้ายตัวซ้ายเอาไงเรียบร้อยครับผม เก็บไปนะครับผม3ตัวเลย2เกมนะครับผม โอเคทุกคนผมก็ทำได้นะ10ดาวนะครับทุกคน
โอเคทุกคนก็ขึ้น10ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าทำได้นะทุกคน นี่ครับก็ฆ่าไป5นะทุกคนนะครับผม5คิวนะก็ถือว่ามันอยู่นะทุกคนนะครับผมเกมนี้ ก็ตึงพอสมควรนะครับผมโอเคทุกคนก็คลิปประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะครับก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยทุกคนนะครับผมช่วยขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับทุกคนนะครับแล้วก็เนื่องจากโทรศัพท์มันแหลกด้วยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมโอเคทุกคนถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปผม NAM GAMER ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสวัสดีครับผม